สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนวัดบางแขม จันทสรประชานุกูล กับครูกระต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรายังคงเรียนรู้กันอยู่ในหน่วยของของเล่นของใช้นะคะเด็กๆเมื่อวานเด็กๆได้ทำกิจกรรมจำแนกและจัดกลุ่มของเล่นของใช้ตามรูปเลขาคณิต สนุกไหมคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ครูต่ายขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้ความใส่ใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายที่เกิดจากของเล่น และวิธีป้องกันอันตรายกันนะคะ ก่อนจะไปเรียนรู้ครูต่ายมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเล่นแล้วเก็บ ผู้แต่งอาจารย์ศรีนวลรัตนสุวรรณ เด็กๆพูดตามครูต่ายทีละวรรคก่อนนะคะ เล่นกันเล่นกันดีๆ
เล่นกันเล่นกันดีดี
ต้องสามัคคี เราเป็นเพื่อนกัน
ต้องสามัคคี เราเป็นเพื่อนกัน
ของเล่นเราเล่นด้วยกัน
ของเล่นเราเล่นด้วยกัน
เมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย
เมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอย
ครูต่ายจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเรามาร้องพร้อมกันนะคะเด็กๆ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เด็กๆมาร้องพร้อมกับครูต่ายเลยนะคะเล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เล่นกันเล่นกันดีๆ ด้วยสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย ในเนื้อเพลงได้พูดถึงการเล่นร่วมกับผู้อื่น หรือการเล่นร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เราควรเล่นกันดีๆ สามัคคีกัน และไม่ทะเลาะกันนะคะ เมื่อเลิกเล่นแล้วก็ควรช่วยกันเก็บของเล่นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ของเล่นทุกชนิดที่เรานำมาเล่น นอกจากจะช่วยสร้างความสุข สนุกสนานเพลิดเพลิน ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ด้วยนะคะ ซึ่งของเล่นที่เราไม่ควรนำมาเล่น และควรเล่นอย่างระมัดระวัง ได้แก่ หนึ่ง ของเล่นที่มีขนาดเล็ก เช่นลูกแก้ว ลูกบอลจิ๋ว ลูกปัด หรือของเล่นชิ้นเล็กๆนะคะ อันตรายมากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรนำมาใส่หู ใส่จมูก หรือใส่ปากนะคะ อาจจะติดคอ ทำให้อุดตันทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นข่าวให้เห็นบ่อยๆในโทรทัศน์เลยนะคะเด็กๆ เวลาที่เราเล่น เราต้องระมัดระวัง ห้ามนำเข้าปาก เข้าหู หรือเข้าจมูกของเรานะคะ สอง ของเล่นที่มีเสียงดังเกินไป ซึ่งของเล่นที่มีเสียงดังมักจะสร้างความสนุกสนานตื่นเต้นให้กับเด็กๆ แต่ถ้าของเล่นมีเสียงดังเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่อแก้วหูของเด็กๆได้นะคะ อาจจะทำให้เราหูหนวกได้ เพราะฉะนั้นควรเลี่ยงของเล่นที่มีเสียงดังเกินไปนะคะ โดยไม่เกิน เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ก่อนจะซื้อควรให้ผู้ปกครองช่วยเลือกของเล่นที่ไม่อันตรายต่อเรานะคะเด็กๆ สาม ของเล่นที่มีลักษณะเป็นสาย เชือกคาด หรือยางยืดนะคะ เวลาที่เด็กๆเล่นจะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสร้างจินตนาการ หรือเลียนแบบพฤติกรรมต่างๆ ทำให้เด็กๆไม่ทันระวัง และอาจจะทำให้สายต่างๆ เชือกคาด หรือยางยืด มาพันที่นิ้ว พันรอบตัว หรือพันที่คอของเด็กๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆเล่น ควรระมัดระวัง และอยู่ในสายตาของผู้ปกครองนะคะ สี่ ของเล่นที่มีลักษณะคม ปลายแหลม และของเล่นที่มีน็อตนะคะ ของเล่นเหล่านี้สามารถบาดผิวหนัง หรือทิ่มที่ดวงตาของเราได้นะคะเด็กๆ เช่นของเล่นที่มีน็อตขนาดเล็ก ถ้าน็อตหลุด อาจจะทำให้เราได้รับอันตรายได้นะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าของเล่นนอกจากจะให้ความสนุกสนานกับเราแล้ว ยังเกิดอันตรายกับเราได้ด้วยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรให้ผู้ปกครองช่วยเลือกของเล่นที่ไม่อันตราย และปลอดภัยต่อเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูต่ายต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ